ตึงตึงเต้นสวัสดีทุกท่านจะได้ปรับมากันจะได้กันผมโมก็จะมา ลองใช้แอปเรียนนี้ใช้ในการอัดนะครับ ซึ่งมันใช้ได้เปล่าไม่รู้ครับคลิปที่แล้วกูก็อัดไปก็ชิบหายเพราะว่า หมดนะครับดูไม่ได้นะครับผมก็ อันนี้ลอง test ใช้แอปนะครับผม ไอรีคอร์ดเบดอกจิกนะครับนะนะไม่มีอะไรเล่น สำหรับวันนี้ไม่ต้องทำหรอกชิบหายตัดแม่งมาเลย เพราะว่ากูนะแค่ลองใช้มันเฉย ถ้ามันใช้ดีผมก็ใช้แอปนี้แล้วก็ลบไปเซ็นอันนี้ทิ้งนะครับ ก็ อันนี้นะ ถ้าแอปนี้ที่ผมใช้อยู่นะครับ ก็คือแอปที่ผมอัดตอนนี้ครับที่ไม่ใช่ Mobizen ไอที่ผมลากอยู่เนี่ย มันอัดดีกว่าไอที่ Mobizen นะครับผมก็จะลบมันทิ้งซะ นะครับผมแล้วก็เอา enable อันนี้มาใช้แทนนะครับ ผมเรียกชื่อสั้นๆมันว่าผมจะเขียนผมจะเรียกกันว่า กิสลิน recorder นะครับผม เอส recorder นะครับ ก็นะครับผมก็บ๊ายบายบ๊ายบายทุยบาย